พอแล้วตากล้อง
พอแล้วบ่
พอแล้ว
ดอกใหญ่แฮง
ป๊าด ป๊าด
ปุด อัน เห็นบ่
คือนั่นพร้อมกันเลยนะ ออกอยู่เนาะโอ้ยเบิ่งทีละจ้ะพูด
โอ้ยพี่น้องแม่
ออกไปพุ่นเลยเนาะบ่แม่นดอกใหม่เด้อจ้ะ สีเหลือง นี่งามเนาะตะก
แม่ครับผม
ดอกบ่ทันได้เฒ่าจ้ะ สวัสดีจ้าสวัสดี
สวัสดีครับ
FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปของเมียน้อยอีสานบ้านนาจ้ะมื้อนี้เมียน้อยกะพาเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าจ้ามาพบกันในวันที่16สิงหาคม2567เนาะตะกองเนาะ
ครับผม
มื้อนี้เฮาสิเลาะ
ฟังหวยครับผม
แม่นจ้ะฟังหัวไกลๆบ้านก่อนเนาะสิ
แม่นครับผม
เขาเบิ่งเห็ดเผิงเขาใหญ่ก่อนจ้ะมื้อนั้นเมียน้อยก็ได้ไปดอกหนึงดอกบ่ใหญ่จนว่าแกงอิ่มแล้วตะกองเนาะ
แม่นครับผม
ถ้าหมานหรือบ่หมานจังได๋ก็ไปลุ้นนำกันจ้ะถ้าแม่นว่าเฮาบ่หมานเฮาก็สิได้เข้าป่าบ้านน้องจองคือเก่าเนาะตะกองเนาะ
แม่นครับผมถ้าแม่นมันก็สิหาอยู่แถวนี้แล้วเนาะแม่นายเนาะ
แม่นจ้ะสิรอเบิ่งจ้ะว่าสิมีเห็ดหยังให้เฮาเก็บแหน่จ้ะพี่น้อง
ก็ว่าก็สิมาลองเฮ็ดมันปูนำเนาะแม่นายเนาะเพราะว่า ฟังหวยนี่มีเฮ็ดมันปูนำเนาะ
แม่นจ้ะเห็ดมันปูสีเหลืองแต่ว่าเป็นเห็ดมันปูหน่อยเนาะ
แม่นครับผม แม่นครับผม
ไปลุ้นนำกันจ้ะว่าเลาะป่าไกลๆบ้านมื้อนี้แม่น้อยสิได้สิมาเห็ดหยังจ้ะพี่น้องไปกันเลยจ้า
ไปกันเลยครับผมพี่น้องเฮ็ดสิมักออกน้ำกกยาง
พอแล้วตากล้อง
พอแล้วบ่
พอแล้ว พี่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 
<laughs> โอ้ยพี่น้อง
ป๊า ด โอ้
ดอกใหญ่แฮง
ยตากล้อง ป๊าด
ใส่กระต่ายได้บ่เลยพี่ตายมือกระต่ายเอากระต่ายมาวางไกลๆเบิ่ง
เอ้ย
มึงกระต่ายกับดอกเห็ดพี่น้อง
ป๊าด
ปุด
เอ้ยพี่ดอกจ้า
ไต่ท้องเพิ่น
ก็อยากอันนี้แน่เนาะ
อันนี้แม่นครับผม
สิออกแต่มือเฮาเก็บดอกของกับประจัก
แล้วก็ยังได้อยู่
พี่น้องจ้า
ได้บ่แม่น้อย
ได้นี่อันนี้ก็เห็นแม่นจ้ะแม่นใส่หน้าเบิ่งจักบาท
มันแกงได้อยู่เนาะ
โอ้
โอ้ยใหญ่กว่าหน้าอีกพี่น้อง
ย ใส่เสื้อสีชมพูเสื้อหมานมาอีกแล้วแต่กล่องมื้อนี้
แม่นครับผม
อ่ะหมานจ้ะพี่น้อง
เราหาอีกเนาะ
จ้า
อัน
นั่น
เห็นบ่
คือนั่นพร้อมกันเลยละก็
<laughs>
ออกอยู่เนาะ
แม่นครับผม
เป็นเหลืองๆเลยจ้ะพี่น้อง นี่ เห็ดปลากะเริ่มหายากจ้ะ
เอาไป แม่นครับผมเมื่อวานนี้เราไปหากัน จนวานได้ไม่ไหนนะ
จ้า
แต่เครื่องตาหน่อยเนี่ยนะครับผมก็เป็นเห็ดรวมๆครับพี่น้อง
มิวหน่อยกับอาการหล่อแหละเนี่ยโอ้ยเป็นหวัดมาอีกแล้วจ้ะ
ก็เลย ชวนมีหน่อยมาเลาะ เบิ่งฟังหอยครับผม
จ้า
มาส่องเบิ่งเห็ดนำครับผม ส่องเบิ่งเห็ดปวกนำไม่หน่อยเนาะ
จ้า
แต่ว่าก็บ่ทันเห็นครับพี่น้อง ส่องเบิ่งเห็ดปวกเห็ดเผิ้งเขาเห็ดเผิ้งเขาใหญ่เนาะ
จ้า ก็เห็นดอกหนึ่งอยู่เนาะ
แม่นครับผม
เอาไงได้
แต่ว่าบ่แม่นไม้ ที่เราเก็บมื้อนั้นเนาะแม่น้อยเนาะ ย่างมาไกลเติบครับพี่น้อง
ไปผัด เอาไปซุป
แม่นครับผม
เห็ดนี่ก็แซ่บคือกันจ้ะพี่น้อง
ไปก่อย
แม่เอาไปก่อย ไปลาบโอ้เอาไปก่อยนั่นละถือ <laughs> พายุเพิ่นบ่เฒ่านี่จากฝนก็ตกดีขนาดจ้ะ
ว่ามื้อนั้นเรามาเราก็บ่เห็นเนาะ
บ่ทันขึ้น มามื้อนั้นเพิ่นบ่ทันขึ้นเนาะ
แม่นครับผม
เอามุมไกลภาพ ไกลเลยจ้ะพี่น้องเห็น
แล้วยังออนซอนดอกเห็ดบ่หันอยู่พี่น้อง
เห็ดผึ้งเขาใหญ่เนาะอุ้ยต่างโจโค
ดอกใหญ่แฮงเนาะ คือบ่พอหลายๆดอก พอหลายๆดอกคือสิใส่ตาได้ดอกพี่น้อง
เอาไปทางนู้นเด้อ
ดอกก็งามอยู่
แม่หน่อยก็เป็นหวัด ช่วงนี้อากาศก็จะเป็นจั่งใดเนาะตากล้องเนาะ
อากาศเปลี่ยนครับพี่น้องเดี๋ยวฝนเดี๋ยวร้อนเนาะไม่นานเนาะ
ร้อนก็ร้อนอีหลี
ร้อนก็ร้อนฝนแล้วครับพี่น้อง
อันนี้บ่
เห็นบ่
พูดก็แม่น แต่ว่าบ่หนาปานใดเอานี่ก็ได้นะทางใต้ขาตะกร้อง
ออกใต้ยอมอยู่ครับผม
เพิ่นยังอ่อนอยู่จ้ะ ยังอ่อๆอยู่บ่ทันได้เฒ่า
แม่นครับผม
พี่ว่า พี่ตะกร้องอ้าพี่
ตัวได้น้อยๆแห้งเขาก็บ่เอาครับผม
จ้ะ
เอาเฉพาะตัว เก็บได้ครับผม
คล้ายๆกันกับ ที่เราเก็บอยู่ป่าเนาะแต่ว่าอยู่ป่าน่ะสิเป็น
แม่นครับผม
แบบใหญ่
ดอกออก ขาใหญ่ๆเนาะตัวนั้นเนาะ
จ้ะเพิ่นก็สิเอิ้น
ตัวนั้น มันปูใหญ่ครับผม
เห็ดมันปูหรือว่าเห็ดดอกบักอื้อเนาะ
แม่นครับผมตัวนี้จะเป็นมันปูน้อยขาเพิ่นสิน้อยๆนะไม่น้อยเนาะ
จ้า นี่แต่ก็
แต่ว่าลักษณะดอกเพิ่นก็คล้ายๆกันครับผม
ตาบ่ แม่นแบบเดียวคล้ายๆกันเลย
แม่นครับผมแต่ว่าตัวนั้น
รสชาติก็คือกัน
แต่ว่าอยู่ป่านั้นขาเพิ่นสิใหญ่กว่านี้นำหน่อยเนาะ
แม่น
นี่ขาเพิ่นจะน้อยๆครับผม
นั่นพันธุ์ใหญ่ ก็บ่หนาเนาะปีนี้บ่ทันว่า
แม่นครับผม
หรือเพิ่นบ่ทันได้ใหญ่แรงบ่
เพิ่นสิ ออกอีกเทื่อหนึ่งก็ช่วงกับ
เห็ดปวก
เห็ดปวกครับผม
พร้อมกันกับเห็ดปวก ไปเปลี่ยนมุม มุมไกลให้เบิ่งเลย
ออกเป็นยำๆมันนำเลยเนาะออกใกล้ๆกันอยู่ผม
จ้ะออกเป็นยอม เหลืองอุยหุย
เดี๋ยวสิพาพี่น้องย่างข้ามไปเบิ่งฝั่งพุ่นครับผม
ฟังหวยบ่เทื่อเพาะเห็ด ผึ้งอีก <laughs> ถ้านั่งกกย่างเนาะตากล้องเนาะกกย่างใหญ่จ้ะ
เพิ่งเข้าอีกเนาะ แม่นครับผม งั้นเราก็หางั้นเราก็เก็บอยู่ไกลกงย่างครับผม เก็บรอบก่อนกับกงย่างคือกัน
ไต่ห่มย่าง <coughs>
ได้บ่
โอ้ย อุ้ยแต่ว่าเพิ่นก็ยังงามอยู่
ว่า แม่นครับผมเป็นหวัดนะครับพี่น้อง ลุยฝนพาฝนมาเจอแดดอีก
<laughs> พี่แต่ก็ จักฝนจักแดด
แม่นครับผม ทันที พาพี่น้องไปป่าเลยก็ยังสิคิดอยู่ครับพี่น้องว่า อากาศสิเป็นจั่งใดเพราะว่า คนก็ อยากตันดังแน่แล้วเนาะพี่น้อย
แม่นจ้ะ ฟังแต่เสียงกัน
ก็เลยเพิ่นนี่น้อยก็เลยชวนตากล้องลงมาห้วยซะก่อน
เลาะเบิ่งก่อน
แม่นครับผม
แต่ก็
ว่าอยู่ป่าบ้านเราก็หาจนว่าพี่น้อง มันค่อยพอ
ยังดอกงาม
ป๊าด
ใกล้ๆบ้านก็ พอได้เก็บอยู่เนาะ
แม่นครับผม
พอได้แกงอยู่จ้ะ พุ่นนี่จุ่มนี่ ฝนตกใส่เพิ่นน้ำแน่ล่ะ
ว่าแต่ฝนก็ตกแฮงนะ
ตกก็ตกคักตกแน่ตก อีหลีดิ
ว่าสิตกบ่แม่นฟ้าหัวพี่น้อง
มื้อก่อนนี่ก็ตก
แม่นครับผม ตกช่วงบ่ายๆเนาะ
เห็นแล้วมุม โอ้ยเบิ่งติล่ะจ้ะพุ่น ออกไปพุ่นเลยเนาะบ่แม่นดอกใหม่เด้อจ้ะ <laughs> สีเหลืองๆนั่น
เห็ดมันปูครับผม
เป็นดอกเห็ดโอ้แต่ก็มีหญ้า มันบ่ได้เคลียร์ก่อนถ่าย ไม่ได้เคลียร์พื้นที่ก่อนถ่าย
ถ่ายมุมกว้างให้พี่น้องเบิ่งครับพี่น้อง
เลือกเอาแต่ดอกอันนี้เพิ่น
แม่นครับผมเห็ดมันปลูกเห็ดอยู่ป่าก็สิซิมช่วงเลยเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ ทางนี้ซะก่อน มันสิอยากเปื่อยไปเลย เพราะว่า ฝนเนาะ
แม่นครับผมเพิ่น
ฝนตก
มันเทื่อเพิ่นอันนี้แดดมันนี่นี่พี่น้อง ดอกเพิ่นก็สิแห้งแล้ว ฝนมาตกใส่เพิ่นก็เลยกลายเป็นดอกสิเปื่อยไปเลยนะแม่น้อยเนาะ
จ้ะ พี่
เรามาเก็บเห็ด เพิ่งเขาใหญ่มื้อก่อนนี่เนาะแม่น้อยเนาะ
แม่น
หรือว่าเราเว้นไว้2 มื้อบ่
สองมื้อมั้งสองมื้อนี่เนาะ
สองมื้อเนาะ
เพราะว่าเมื่อวานเราไปเข้าป่าเด้
เราก็มาเลาะเบิ่งก็บ่เห็น มื้อนั้นมา พอแต่เห็ด ผึ้งดอกเดียวเนาะ
จ้ะ มื้อนั้นน่ะเห็ดเพิ่งดอกเดียวมื้อนี้มาเห็นมันปูขึ้น
ก็คิดว่าสิมาหาเห็ดมันปูนำล่ะพี่น้องเพราะว่า เพิ่นออกใส่กันกับเห็ดผึ้งเขาครับผม
นี่แล้วก็ได้ ออกเป็นยอมเนาะ
แม่นครับผม
ออกเป็นยอมเป็นยอมจ้ะ คือกันล่ะแต่ว่าก็เก็บง่ายกว่าเห็ดปวกไก่หน่อยอยู่
แม่นครับผมเพราะดอกเพิ่นใหญ่กว่าเนาะ
จ้ะ คลิปบ่อันนี้ก็ซอยค่ะมาเบิ่งเป็นกำลังใจให้มิวหน่อยนำแหน่เด้อจ้ะ
แม่นครับผมอาจจะบ่ ได้เฮ็ดงามนะแม่นายช่วงนี้ครับพี่น้องเฮ็ด
จ้ะ
เริ่มบ้าครับผม
เฮ็ดบ่งาม เอาเพิ่นแล้วก็
ช่วงใกล้ๆสิ้นปีเฮ็ดจั่งซี้บ่คือช่วงเพิ่นออกใหม่ๆแรกๆเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้า อู้พี่เดตะเกาะแม่อันนี้ พี่
โอ้ย ใบตองเพิ่นหนา
ใบยางเนาะ
แม่นครับผม
ต้นยางใหญ่ไม่สิว่าจักปี ป่าเฮาอุดมสมบูรณ์ก็มีเห็ดขึ้นให้เฮาเก็บเนาะ
แม่นครับผม
ใกล้ๆบ้าน ใกล้ๆบ้านหลักๆก็สิเป็นเห็ดปวกแล้วตะกองเนาะ
แม่นครับผม เห็ดปวก
ช่วงเพิ่น
เป็นเห็ดปวกเขาดอกแล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้า น้ำปลาเฮาก็สิเป็นเห็ดกอเห็ดเผิงเห็ดละโงก เพราะว่าเพิ่นเป็นปลาบากปลากอจ้ะ
แล้ว แม่นครับผมช่วงนี้ เขากำลังเริ่มสิตั้งท้องเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้า
ก็ถ้าแม่นเพิ่นตั้งท้องก็เห็ดปวกเราก็สิเริ่มมันคือกันนะแม่น้อยเนาะ
เขาดอถอก
แม่นครับผม
จังว่าเพิ่นเอิ้นเห็ดปวกเขาดอ
แล้วเพิ่นสิออก พร้อมๆกันกับ ช่วงเขาดอกเพิ่นอันนี้แล้วเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้ะแม่น พี่แต่ก็ อยู่ในป่าหญ้า ป่าอันนี้ เอาได้บ่ทาง
ได้บ่
มันบ่งามก็อุตส่าห์เบิ่งไปก่อนได้เด้อจ้ะ
ถ้าช่วงเห็ด งามๆเพิ่นออกเนาะแม่น้อยเนาะ
จ้า
เห็ดกอก็เริ่มห่างเด้อพี่น้อง เห็ดกอก็ พอมองละดอกเนาะแม่น้อยเนาะ
อุ้ย แม่นค่ะ
ไม้ใหญ่ไปไม้ใหญ่ปานใดก็พอแล้ว ดอกหนึ่งสองดอกนะครับพี่น้อง
บางโฮมก็บ่พอเลย
แม่นครับผม
อุ้ยตะเกาะเพิ่นอยู่ในอันนี้เพิ่นน่ะอุ้ยพี่น้องจ้า ทองคำ <laughs> เป็นเหลืองๆอยู่
ตอนนี้เป็นทองคำแล้วพี่น้องเฮ็ดหายาก
เห็นมันปูหน่อยนี่สิมี สีชมพูกับสีเหลืองเนาะ
แม่นครับผม
ปกติแล้วอยู่ป่าสิเห็นเป็นสีชมพูจ้ะ
เป็น สีชมพูครับพี่น้องแต่ว่าดอกคล้ายๆกันแต่ว่าคนละสี
แบบเดียวกันเลยแต่ว่าคนละสีเนาะ แบบนี้ก็กินได้อยู่เด้อจ้ะ มีหน่อยเคยเอามาแกงกินแล้ว กินได้ อุ้ย เพิ่นมาออก
รสชาติก็สิคล้ายๆกันกับเห็ดปวกไก่น้อยคล้ายๆกันบ่แม่น้อยคล้ายกันแล้วเนาะ
คล้ายๆกันจ้ะแต่ว่าเห็ดปวกกันหน่อยเพิ่นก็สิมีความหวานนะ
แม่นครับผม
ขึ้นชื่อว่าเห็ดปวก มองเคยเก็บเนาะมาเบิ่งก็ พอได้เก็บอยู่จ้ะ เคยเก็บเคยได้ สิเลาะไปเรื่อยๆคือเก่า ถ้าได้นี่ถ้าเกาะนี่นี่
แม่นบ่
ได้เห็ดดอกหน่อยเนาะเก็บ
แม่นครับผม
กว่าสิ พ่อแกงจ้ะ ซุป นิดหน่อยว่าไปซุปเลยตะเกาะ
ซุปก็ได้ก้อยก็แซ่บครับพี่น้อง
จ้ะ
พี่น้อยเคยก้อยให้ตะกอย
ตะกอง
ให้ตะกองกินนี่แซ่บเด้พี่น้อง ก้อยคือก้อยเนื้อก้อยหมูอย่างนั้นนะแม่น้อยเนาะ
จ้า ใส่ข้าวคั่วหัวหอมเข้าไป
แม่นครับผม
แซ่บคือกันจ้ะแต่ว่าพี่แต่เพิ่นบ่แม่นเนื้อแต่เพิ่นเป็นเห็ดเนาะ <laughs> นี่ ฮะจ้ะมาเบิ่งนี่หน่อยเก็บ เห็ดดอกหน่อยเนาะ
แม่นครับผม
<laughs> เก็บไปเรื่อยๆแล้วจ้ะพี่น้องนะ งามแห้ง เอาเห็ดผึ้งข้าวใหญ่ลงไปโบ๊ะ รุ่นอีจ้ะ นี่งามเนาะแต่ก็
แม่นครับผม
ดอกบ่ทันได้เฒ่าจ้ะ
ขายาวๆเลยเนาะ
จ้า พุ่นน่ะนี่เนี่ย พุ่น เพิ่นก็งามคือกันได้คันเพิ่น อุดมสมบูรณ์นะ มึงแน่พุ่นน่ะ เฮ้ย ได้แต่จังสีเบิ่งเด้ ใบตองเพิ่นปิดหนานำแน่เนาะหม่องนี้เนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นก็เลยขายาวจ้ะพี่น้อง
มันก็สิดันเจ้าของออกมาให้พอแดดด้วยกันนะไม่น้อยนะ
จ้าพี่แต่ก็ เห็นบ่
ครับผม
เอ้ยอวบแห้งขาเพิ่นก็ถือว่าอวบได้ดี
แม่นครับผม
สำหรับดอกซ้ำนี่เนาะ
ดอกเพิ่น ในสุดก็ส่ำนี้แหละครับพี่น้อง
จ้า อยากสิบานกว่านี้ได้หน่อยนึงแต่ก็
แม่นครับผมบานก็ ดอกมันก็สิบางๆเนาะถ้าเพิ่นได้บาน
จ้า นี่ พี่ ขึ้นมาพี่ได้บ่
ออกอยู่หก
อยู่หม่องงาไหมลมทับเพิ่นที่นั่น อุ้ยขาได้แต่ดอกจังสิ เบิ่งเด้อมีหน่อยสิ ก้อยให้ตะกร้องกินอีก ตั้งถึงได้บ่บุ นี่ตองนะ ขายาว นี่ ลุ้นกันอีกจ้าออกเป็นยอมเป็นยอม
แม่นครับผม
สองนั่นตะเกาะ เห็ดปวก อู้เดี๋ยวแนวงานมาใหม่อย่างดีเด้อพี่น้องอ้าวเจิมเด้อเจิมเด้อมันๆเด้อบาดนี้
สัญญาณที่ดีบ่มีน้อย
แม่นสัญญาณที่ แต่คือ
แต่ว่าเห็ดปวกดอกเดียวแม่นบ่บ่แม่น
เห็ดปวกน้ำฝนตะเกาะ
เนาะ
จ้ะ
คือบ่พ้ออีกเป็นหมู่ๆนี่
อ้าว รอเวลา รอเวลา
ได้แนวงัดมาใหม่ครับพี่น้อง
<laughs> งานบ่ค่อยเข้าว่าได้ห่างไว้หลายแฮะ อ้าวนั่นสองอยู่เนาะ
แม่นครับผม
เอ้า ไปเรื่อยๆไป ปุ้
อืม
ย แมนเบิดเลยเนาะ
หม้องใหม่เด้นี่เนาะแม่น้อยเนาะ
จ้ะแต่ว่าหมองนี้อยาก เฒ่าแน่เนาะ
แม่นครับผม
เลือกเอาจ้ะ เลือกเอาเลือกเอา พุ่นน่ะเฮ้ยจะเป็นเพิ่นอยากออก
ก็เลยออกกันแบบนี้นะครับพี่น้อง
จ้ะออกเฮ้ยพุ่นน่ะ
ออกเป็นเวิ้งเลย
ถ้าบ่เฒ่าทิ่มนี่อุ้ย
งาม
บ่ทนเก็บ <coughs> มันถืกฝนเนาะ
แม่นครับผม
<coughs> เฮามาบาง2-3มื้อนั่น
บ่ทันมีบ่ทันขึ้นครับผม
บ่มีจ้ะ ที่ตะเกาะ พูดเปื่อย
ขึ้นเร็ว เฒ่าเร็วนะไม่ได้เนาะ
จ้า
ขึ้นมื้อหนึ่งเฒ่า
<laughs>
มีมื้อหนึ่งเฒ่าเริ่มจากพี่น้อง
ถือฝนนำแหน่ติล่ะมีหน่อยว่า
ถึกฝนถึกแดดแล้วครับพี่น้อง
จ้ะ พูดมึงเด่น
ถึกแดดก่อนแล้วมาถึกฝนก็เป็นอย่างนี้นะครับ ตอนมันถึกแดดดอกมันก็สิเหี่ยวๆแน่
นี่เด้สีถืกแดด
แม่นครับผม
<laughs> นี่ ออกหลายเลยจะเป็นเวิงกวางเลยแต่เป็นอัน เล็มๆเอาเห็นบ่นี่ดอกเพิ่น เป็นอันนี้เบิดพุ่น โอ้แต่ขายาวเอาเลย เพิ่นแต่เกาะอยู่
เห็ดดอกอื้อ
<laughs> คือกันล่ะกับดอกอือเลยเนาะ
นี่ครับผม แบบเดียวกันเลยแหละพี่น้องสีเดียวกันเลย
เดียวกัน ขายาวงามอยู่จ้ะ
ขา อาจสิน้อยก็เห็ดดอกบักอื้อเนาะ
จ้ะ นี่แต่ก็
ครับผม
อุ้ยเบิ่งติล่ะหุ่น อวบ ไปตองหนาเว้ย ขาเฮ็ดก็เลยงาม เอ้ย หุ่น ถ้าแม่น เก็บรัวๆแล้วดอกใหญ่คือเฮ็ดดอกบักอื้ออยู่ป่าอุ้ยสิตัดขาม่วนขนาด
เปลี่ยนมุมครับผม
พี่ <laughs> ขา เลือกเอาจ้ะ
อยากเก็บได้ก็เอานะไม่ได้เนาะ
จ้า หุ่น
งามตัวนะ
งามเนาะขางามแฮะ พุ่นน่ะอยู่ใต้ตองจ้ะ เพิ่นก็มีเพิ่นก็เกิดหลายรุ่นคือกันได้แต่ก็
ตัวนี้เท่าตัวนี้ก็ขึ้นมาใหม่สิบ่
จ้ะ นั่น หลีมิวหน่อย คนทางนี้ได้บ่คือบ่ เปิดตองหาก่อน โอ้ ดอกบ่งามแต่ขางาม เอา ใกล้บ้านเนาะ
แม่นนะครับ แม่น้อยบอกว่า ขอพ่อใหญ่ ถ้าแม่นให้ลูกหลานมาหมานใกล้ๆบ้านหมานอีหลีครับพี่น้อง
หมานได้มื้อนี้ มื้อแรกนี่ก็สิหมานอีก
แม่นครับผม
มาเบิ่งผลงานของเฮามื้อนี้จ้ะพี่น้อง ก็ถือว่าหมานเลยเนาะตากล้องเนาะเข้าป่าใกล้ๆบ้านจ้ะพี่น้องนี่
แม่นครับผม
เห็ดเผิ้งข้าวใหญ่จ้ะ ดอกเดียวก็แกงอิ่มจ้ะ
แม่นครับผม
แล้วก็มาเก็บเอาเห็ดมันปูเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับ
ก็เก็บนี่ก็ใช้เวลาโดนเติบอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นหาดอกใหญ่ เอ้ย ดอกน้อยเนาะ
แม่นครับผม
เพิ่นดอกน้อยก็คือบ่แบบ คือบ่ได้หลายจ้ะพี่น้อง แต่ก็ได้เครื่องตาอยู่จ้ะ แม่น้อยก็เก็บนอกคลิปนำเนาะ
แม่นครับผม
ก็ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งแต่ดอกงามๆจ้ะ เอานั้นแม่น้อยก็เก็บเอานี่ เบิ่งติล่ะขาเพิ่น
แม่นถ่ายหมด
งาม ก็สิยาวแฮงเนาะ
ครับผม
แม่นจ้ะพี่น้องนี่ ก็ถือว่าหมานอยู่ดอกจ้ะ แม่น้อยก็บ่ค่อยสบายจ้ะ ก็เลยบ่ได้ไปไกลจ้ะ เขาเลาะป่าไกลๆบ้านก็หมาน ให้เฮาพอได้เก็บพอได้แกงอยู่เนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม ก็เว้นไว้จักมื้อหนึ่งครับพี่น้อง เพราะว่าเมื่อวานเราไปก็บ่มีเห็ด
แม่นจ้ะ ห่างๆนำจ้ะ แต่เบิ่งอาการดีกว่านี้ก็สิ
ไปคือเก่า
เข้าป่าอยู่ดอกจ้ะ มื้อนี้อาการบ่ค่อยดีจ้ะพี่น้อง แม่นครับ ก็เลยหาไกลๆบ้าน พอได้พบพี่พบน้องเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
จ้ะ ไปกลับบ้านกันจ้า แม่น้อยพาเข้าป่ามื้อนี้ก็ถือว่าหมานเนาะตากล้องเนาะ บ่คิดว่าสิบ่พ้อเห็ดมันปูเพิ่นออกเนาะ ปกติแล้วเพิ่นสิออกนำกันกับเห็ดปวกเนาะ
แม่นครับ ช่วง
เขาเก็บเห็ดปวกนะพี่น้อง
เป็นกันยาตุลาพุ้นแล้วนะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ เพิ่นสิออกซับกันกับเห็ดปวกจ้ะ ใครอยู่มามื้อนี้ก็มาพ้ออยู่เห็ดเผิ้งข้าวใหญ่ก็ได้ดอกหนึ่งอยู่เนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
นี่นะจ้ะ ก็เป็นฝั่งห้วยฝั่งฮ่องใกล้ๆบ้านจ้ะพี่น้อง
แม่นครับพี่น้อง
มันยามแล้ง มันยามน้ำบกก็มาส่อนเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
มาส่อนมาหาโซเขียดจ้ะพี่น้องนี่ ใกล้ๆบ้านแม่น้อยบ่อึดหม่องหาอยู่หากินจ้ะ
ถ้าลงไปหาก็สิเป็นบ่อนเฮาใส่ตุ่มเนาะแม่น้อยเนาะ
แม่นจ้ะ ใส่ตุ่ม
ข้างหลังนี่ครับพี่น้อง แม่นจ้ะ ข้างหลัง
กุ้งกะมีแต่ตัวใหญ่เด้อจ้ะ บ้านแม่น้อยนี่บ่อึดแนวอยู่แนวกิน
แม่นครับผม
ว่าแต่ดูหาเนาะ
แม่นครับ
ถ้าบ่ดูหาน่ะจะบ่ได้กิน
แม่นครับผม
ถ้าดูหานั่นก็บ่อึดจ้ะ เหลือกินก็ได้ขายพร้อมเนาะตากล้องเนาะ
แม่นครับผม
จ้า ชื่นชอบคลิปนี้จังใดก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่น้อยนำแน่เด้อจ้ะ แม่น้อยก็ขอขอบคุณจ้ะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณทุกไลค์ ทุกแชร์ ทุกคอมเมนต์ ทุกๆการติดตามจ้า เอาไว้พ้อกันมื้อหน้าคลิปหน้าจ้ะพี่น้อง ว่าแม่น้อยสิพาไปป่าใด สิพาไปหาหยังเนาะตากล้องเนาะสิได้สิหมานเห็ดหยังจ้ะพี่น้อง
แม่นครับผม มื้อนี้ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้
แม่นจ้ะ
นำเด้อครับพี่น้อง
ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยนำจ้ะ บ่ได้เข้าป่าใหญ่เนาะ
แม่นครับผม
ใกล้ๆบ้านก็พอได้เก็บได้แกงจ้ะพี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีจ้า
สวัสดีครับผม